สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับวันนี้มาส่งงานลูกค้าครับคันนี้เป็น Honda Civic FB นะครับได้มาทำการอัปเกรดติดตั้ง Projector Bi-LED Pro Max 65 วัตต์นะครับพร้อมแหวน LED BM Style ครับ เราดูแสงเรากันนะครับเฟรลี่ครับ เฟรลี่ของแหวน LED BM Style นะครับ ต่ำครับ ตัวนี้เป็น Projector Bi-LED ครับ 65 วัตต์ครับ HD Lens ครับ สูงครับ พร้อมหลอด LED ที่ไฟสูงด้วยนะครับ ต่ำครับ โปรเจคเตอร์ตัวเป็นไบซีนอนและ Bi-LED สูงต่ำในตัวดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ดูผ่านฟิล์มครับ ความสว่างข้างนอกข้างในตัวรถไม่ต่างกันเลยครับเปิดตัดหมอกครับ พร้อมชุด LED ตัดหมอกครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆครับติดต่อเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับผมครับ